ใช้มือนี่แหละอร่อยดี ต้มผัก น้ำพริกปลาร้าปลากระดี่ ไข่ดาว แล้วก็กินกับพริกกับแตงกวาค่ะ ต้มผักกาดแก้ว เหมือนลืมเอาอะไรมากินเลยอ่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ด้วยนะคะ <laughs> หิวอีกแล้ว ไข่ดาวอยู่นี่ค่ะแม่อืม ไข่ดาว ย่าเขาชอบทอดให้เพราะแม่เจชอบกินกรอบๆข้างนอก ย่าเขาก็ทอดแบบ แบบกรอบๆข้างนอกให้อ้าไข่ดาวไข่ดาว อยากกินเลย อร่อยมากค่ะแม่ จริงเหรอ ทำกินตามเหรอแม่ เป็นไงคะ กินเป็นไหม กินได้ไหมคะ มันหามาได้แค่นี้แม่ ถ้าอยู่บ้านก็จะต้มพวก อะไรนะแม่ ต้มใส่จิงจุยช่ายบ้าง ต้มผสมผสมกันบ้าง บางทีก็ใส่ต้มผักบุ้งบ้าง ต้มแล้วแต่อารมณ์ เพราะว่าชอบกินผักแต่หมอบอกว่ากินผักสดเยอะไม่ได้ค่ะ <laughs> ตอนนี้หนูกินอยู่ แซ่บไหมคะ อืม ปลาร้า ไม่มีสิคะแม่ อยากกินค่ะ แต่ไม่มีต้มมะระ ปลาร้าไป ผักกาดขาวคนละอันค่ะแม่ ผักกาดแก้วห่อคล้ายๆกะหล่ำ ผักกาดหาวขาว ห่อคล้ายๆกวางตุ้งแต่เขาเป็นใหญ่แล้วเขาก็เป็นสีขาว อืมคนละอย่างค่ะแม่ อร่อยมากจ้ะ กินข้าวจากพี่เมย์ ไข่ดาวปาดไข่ดาวก็ใหญ่บะเบอเร่อเบอตือมากเลย อื นั่นสิ พี่เมย์จะถามเรื่องนี้ปวดใจ ไม่รู้เมื่อไหร่เลย ปลาร้าไทยค่ะ ปลาร้าปลากระดี่ปลาร้าไทยแม่ แซ่บ <laughs> เรื่องจริงแม่ จริงๆค่ะ คนเคยกินผักกาดแก้วทำสลัดตลอด ตอนนี้ชอบทำต้มจืด อร่อยแม่ ตอนนี้ผักที่อยากกินคือ มะแว้ง ยอดมะแว้งผัด บ้านใครมีมะแว้งไหมคะ <laughs> กินเผื่อหน่อยนะ อืม เบื่อ อยากกินมะแว้ง ยอดมะแว้งผัดอะไรนะแม่ ผัด น้ำมันหอย แซ่บ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ คนจังหวัดศรีสะเกษอยู่อำเภอศรีรัตนะค่ะ ดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ มันอยู่แล้วแม่ เดี๋ยวอีกรอบนึงก่อน ถ้ามันเบลออีกเดี๋ยวเปลี่ยนมุมนั่งค่ะแม่ เป็นกับแสงนั่นแหละแม่ พอเราขยับเยอะแล้วเสียงไม่เสถียรแล้วโทรศัพท์ไม่ยอมโฟกัส เป็นบ่อย ยอดมะแว้งขมๆ มะแว้งที่เพิ่งงอกเลยก็ได้ แม่เจตอนอยู่สวนพริกมันมีมะแว้งงอกเต็มเลยค่ะ แล้ว มันงอกเต็มสวนเลย แล้วหักเอามาทั้งต้นเลยต้นอ่อนๆ ผัดขมๆหอมๆ อร่อยมาก อืม มะแว้งนกเหรอแม่ ไอ้ที่ลูกเขาเป็นพวงๆเหมือนมะเขือพวงเขาเรียกมะแว้งนกไหมแม่ ชอบมาก ยอดเขา ผัดน้ำมันหอย ขมๆหอมๆ แต่อย่าผัดนานนะแม่เดี๋ยวเหนียว <laughs> น่ารักกินอร่อยมากขอบคุณค่ะ <laughs> ขอโทษค่ะพี่ Happy Time เป็น เอฟ ซี บ้านนี้เสี่ยงน้ำหนักขึ้นนะคะ เพราะเราไม่ได้กินตามเวลา เวลาของแม่เจมันต่างจากพี่พี่ พี่คนกันดารมยินดีที่ได้รู้จักค่ะ อ่านไม่ทันแล้วแม่แป๊บนึงนะคะ จะอยู่อุบล <laughs> ยอดกินได้กินได้ไม่อร่อยค่ะ ต้มมาม่าจบเลยจ้า <laughs> ต้มมาม่าใส่ผักด้วยก็แซ่บแม่ ปืนนกไส้ก็อร่อยแต่ว่าภาคเหนือมั้งแม่เขากินปืนนกไส้ใช่ไหมคะ ที่ดอกเขาเป็นขาวๆคล้ายๆคาโมไมล์แล้วก็เขาเกสรเขาเหลืองๆน่ะ ยอดอร่อยมากเลย แต่ว่าอย่ากินบ่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะฆ่าแบคทีเรียดี <laughs> แต่อร่อย <laughs> แม่ทำให้หิวตาม sorry ค่ะ โอ้ไม่ยากเลยค่ะ เรื่องปรับตัวการนอน กินให้อิ่มก็หลับค่ะ นอนตามเวลา ง่วงเมื่อไหร่ก็ค่อยนอน ยอดมะรุมอร่อยค่ะ ยอดมะรุมกินตลอดค่ะ อยู่นี่ก็มีให้กินค่ะ แต่ว่ามันมีไงคะ พวกพวกนั้นมันไม่มี อู้เว้าลาวบ่เป็นจ้ะแม่ แม่เจเป็นคนศรีสะเกษก็จริงอยู่จ้ะ แต่ว่าแม่เจบ้านแม่เจเป็นโซนพูดภาษาเขมรแม่ พูดภาษาเขมรได้ พูดอีสานบ่เป็นจ้ะ เว้าเว้าลาวได้อยู่แต่ว่ามันสิเป็นตาหัวจ้ะ ไม่ได้อยู่ไทยค่ะ แม่เจอยู่อเมริกาค่ะ <laughs> เป็นคนอีสานที่เว้าลาวบ่เป็น ศรีสะเกษอำเภอศรีรัตนะค่ะ ตอนนี้อยู่รีสอร์ทกินไปดูพี่ไป <laughs> กินอาหารอะไรคะแม่ แซ่บต้องกินกับผักขะแยงกี่โมงแล้วครับ อีกหนึ่งนาทีสิบโมงเช้าค่ะ ที่นู่นของแพงอยู่ค่ะ ถ้าเป็นของนำเข้าใกล้ๆกันใช่ไหมแม่กราบค่ะ เรามีแคบหมูคิดอยู่เมื่อกี้ว่า จะเอาแคบหมูมากิน ขอบคุณค่ะ ไปวัดที่โนนคูนนะแม่ ห่าง สิบสี่ ชั่วโมงใช่ค่ะ ห่าง สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อืม นี่พริก มือเปื้อนแล้วค่ะพี่ๆจ๋า อ่านของใครไม่ทันเขียนมาใหม่นะคะ อิ่มอร่อย สิบโมงสองนาทีค่ะ อืม ชอบกินอันนี้ด้วย กระดูกอ่อน ไม่โฟกัสหรอกค่ะพี่ๆ <laughs> ช่างมัน ต้มแป๊บเดียว ความอยากกิน อืม ได้ต้มใหม่ละ รอบนี้มันใส่พริกไทยน้อยเลยใส่ไปครึ่งช้อน <laughs> ใส่พริกไทยหนักหน่วงมาก อืม ไม่กล้าขยับเยอะเลย ขยับนิดเดียวก็ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส แสงนี่แหละไม่เสมอ มีแสงอยู่ฝั่งนี้นะคะ อืม แสงมามาหายหาย อืม ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ตอบให้ค่ะแม่ อืม <laughs> เค็มๆเผ็ดๆ แซ่บค่ะแม่ <laughs> แต่กินบ่อยไม่ได้ปลาร้าดิบ ช้ากว่าค่ะ เวลาช้ากว่าที่ไทย สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กินมาม่าแล้ว เห็นน้องกินก็อยาก <laughs> ได้ค่ะพี่วาด